HOT ISSUE นะครับข่าวสารสำคัญที่น่าติดตามที่เราเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องของธุรกิจการอุปโภคบริโภคของประชาชนชาวจีนนะก็เรื่องของอาหารหรูที่หลายท่านคงได้ฟังกันไปนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันเรื่องของการอุปโภคบริโภคที่น่าสนใจนะครับผลกระทบของธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศก็มีมิติที่น่าสนใจให้ต้องติดตามนะครับ สินค้าหลายชนิดโดยเฉพาะที่เราหยิบมาคุยฟังในวันนี้คือเรื่องของน้ำมันมะกอกนะครับ การปรับตัวการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผลผลิตต่างๆทำให้ราคาน้ำมันมะกอกปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็มีผลต่อการอุปโภคบริโภค สิ่งที่ตามมาก็คือการตกเป็นเป้าหมายของการขโมยสินค้านั่นเองนะครับ เกิดอะไรขึ้นวันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ผมหยิบข้อมูลของFinancial Times มาเล่าให้ฟังครับ พากันไปที่ประเทศในกลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องของการผลิตน้ำมันมะกอกเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ ตอนนี้ราคาน้ำมันมะกอกเพิ่มสูงขึ้น และก็ตกเป็นเป้าหมายของการขโมยสินค้าสะท้อนอะไรบ้างนะครับผมเขาบอกว่าในเมืองเมสซินีนะครับของกรีซนะครับ ก็เป็นเมืองอันเงียบสงบที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับ มีโรงงานทำน้ำมันมะกอกของพานาจิโอติสมิซิสนะครับเขาก็บอกว่าโรงงานของเขาเนี่ยจะคึกคักเลยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ชาวบ้านที่ปลูกมะกอกก็จะพากันเอามะกอกมาที่โรงงานแห่งนี้เพื่อทำการชั่งน้ำหนักแล้วก็บดเพื่อทำน้ำมันมะกอกนะครับเขาบอกว่าผลผลิตของมะกอกลดลงมากกว่า2ใน3เนื่องจากสภาพอากาศที่อบอุ่นผิดปกติ ผลกระทบของภาวะโลกร้อนไม่ได้กระทบต่อชาวกรีซเท่านั้น แต่มีผลกระทบต่อพืชผลผลิตทั่วภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เกษตรกรบนเกาะโรดก็ได้รับผลกระทบจากไฟป่าที่ทำลายต้นมะกอกประมาณ 50,000 ต้นในช่วงฤดูร้อนนะครับ น้ำมันมะกอกที่โฮเมอร์กวีชาวกรีกชื่อดังนะครับ ก็ให้ฉายาว่าเป็นทองคำเหลวนั้น ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาราคาเพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับ เป็นประมาณ 9,000 ยูโรต่อตันนะครับ แล้วก็ผลักดันให้ราคาขายปลีกเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นด้วย ซึ่งเป็นที่มาทำให้เกิดการขโมยมะกอกแล้วก็น้ำมันมะกอกเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงมีการปลอมปนผลิตภัณฑ์ให้ราคาถูกลงนะครับ ต้นมะกอกที่มีประวัติศาสตร์และตำนานอย่างรากลึกของกรีกมานะครับ ตำนานเล่าว่าเทพโพไซดอนและเทพเอเธนานะครับ แข่งขันกันเพื่อแย่งการปกครองเมืองเอเธนนะครับ เทพีเอเธนาเสนอเมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่งให้กับชาวเมือง โดยโยนเมล็ดพันธุ์เมล็ดนั้นลงไปบนพื้นดินแล้วก็โตขึ้นมาเป็นต้นมะกอกนะครับ ขณะที่เทพโพไซดอนก็มอบตรีศูลให้กับชาวเมือง แล้วก็แทงตรีศูลนั้นลงไปในก้อนหิน แล้วก็มีน้ำผุดขึ้นมา ปรากฏว่าชาวเมืองก็เลือกเทพีเอเธนาเพราะว่าพืชมะกอกมีประโยชน์กับชาวเมืองมากกว่าน้ำของโพไซดอน ซึ่งเป็นน้ำเค็มและดื่มกินไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของเมืองเอเธนนะครับ กรีซเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันมะกอกรายใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกเลยนะครับ ขายน้ำมันมะกอกคุณภาพสูงจำนวนมากให้กับประเทศคู่แข่งอย่างสเปนและอิตาลีเพื่อเอาไปสร้างแบรนด์สินค้า ขายให้กับผู้บริโภคทั่วโลกนะครับ ราคาที่พุ่งสูงขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ส่งผลกระทบต่อการค้ามะกอก ซึ่งเป็นอาชีพของชาวกรีกจำนวนมากนะครับ คุณมิสซีเขาก็บอกว่าโรงงานของเขาถูกขโมยของนะ มีกลุ่มโจรขโมยน้ำมันไป 100 ลิตร มูลค่าหลายร้อยยูโรเลย เกษตรกรบางรายจึงได้ทำการติดตั้งเครื่อง GPS เอาไว้ในมะกอกพลาสติกซึ่งเป็นมะกอกปลอมนะเพื่อติดตามการโจรกรรมพืชผลของตนนะครับขณะที่บรรดาซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็มีการติดตั้งระบบป้องกันการโจรกรรมไว้ในภาชนะของน้ำมันมะกอกด้วยนะครับแบบเดียวกับที่ติดไว้ในเหล้าหรือวิสกี้ราคาแพงที่เราเคยเห็นกันนะครับเขาบอกว่านอกจากในกรีซแล้วเนี่ยในสเปนก็มีการถูกขโมยน้ำมันมะกอกเพิ่มสูงขึ้นนะครับน้ำมันมะกอกกลายเป็นสินค้าที่ถูกขโมยมากที่สุดในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศสเปนเลยนะครับเนื่องจากราคาที่พุ่งขึ้นทำให้ถูกเป็นเป้าหมายของการขโมยมากกว่าหมูแฮมเอเบริโกซึ่งอยู่ในหนึ่งสินค้าที่อยู่จัดอันดับเพราะว่ามีการขโมยมากที่สุดนะครับ ภัยแล้งและคลื่นความร้อนทำให้เกิดการขาดแคลนและราคาพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งระบุว่าน้ำมันมะกอกเป็นสินค้าที่ถูกขโมยมากที่สุดเลยกลุ่มอาชญากรที่มาขโมยไปก็เอาไปขายต่อในตลาดมืดสเปนเป็นผู้ผลิตน้ำมันมะกอกรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับผลิตภัณฑ์น้ำมันมะกอกมีบทบาทสำคัญในการประกอบอาหารของประเทศนี้อย่างมากเมื่อ4ปีที่แล้วผู้บริโภคเนี่ยคุ้นชินกับการจ่ายเงินน้อยกว่า5ยูโรสำหรับซื้อน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษคุณภาพสูง1ลิตรแต่ตอนนี้ราคาเพิ่มสูงขึ้นเป็น14ยูโรนะครับจาก5ยูโรนะเป็น14ยูโร บริษัทรักษาความปลอดภัยในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาบอกว่ามีการพบเห็นอาหารเนี่ยถูกขโมยมากเลยนะแล้วก็ของใช้ต่างๆก็มีทั้งน้ำมันมะกอกแฮมชีสมิดโกและก็แอลกอฮอล์ ที่น่าสนใจคือน้ำมันมะกอกเนี่ยไม่ได้ถูกขโมยเพราะเรื่องของความหิวโหยแต่กลุ่มอาชญากรเนี่ยขโมยเพื่อเอาไปขายต่อให้กับผู้บริโภคในราคาถูกนะครับ ราคาน้ำมันมะกอกในสเปนเพิ่มขึ้นมากกว่า4เท่าในช่วง4ปีที่ผ่านมาเนื่องจากการขาดแคลนน้ำและความร้อนที่มีผลต่อการเก็บเกี่ยวที่ไม่ดีน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษขายในตลาดขายส่งในราคาเฉลี่ย 2.13 ยูโรต่อกิโลกรัมในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 แต่ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 8.88 ยูโรนะครับตามข้อมูลของกระทรวงเกษตรสเปนก็คือพุ่งขึ้นมา 70% ภายในปีเดียวเลยนะครับเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วมีการติดตั้งสัญญาณการขโมยบนขวดน้ำมันมะกอกในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่หัวขโมยเขาก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆงัดไออุปกรณ์รักษาความปลอดภัยนี้ออกแล้วก็ขโมยไปนะครับแบบเดียวกับที่ใช้ในขวดสุราและไวน์ที่ราคาแพงนั่นเองนะครับ ผู้ปลูกมะกอกและบริษัทที่ผลิตน้ำมันมะกอกก็ตกเป็นเหยื่อของการปล้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ทางกลุ่มโจรก็ได้ขโมยผลิตภัณฑ์ไปหลายหมื่นลิตรเลยนะครับก็คือทั้งผู้ผลิตน้ำมันมะกอกและผู้ปลูกมะกอกเลยนะครับถูกขโมยไปน้ำมันมะกอกเป็นสินค้าที่ถูกขโมยมากที่สุดในซูเปอร์มาร์เก็ตใน 8 จาก 17 ภูมิภาคของประเทศสเปนนะครับรวมถึงภูมิภาคที่มีประชากรมากที่สุดอย่างมาดริดคาตาลัน แล้วก็อันดาลูเซียนะครับแต่เมื่อดูทั้งประเทศแล้วนะครับเมื่อดูภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยสิ่งที่ถูกขโมยมากที่สุดก็คือสุรานั่นเองนะครับก็เป็นการขโมยเครื่องดื่มก็ถือเป็นเรื่องปกติทั่วไปในยุโรปนะครับแต่ที่โดดเด่นของสเปนก็คือว่าสเปนเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของอาหารถ้าใครไปเคยไปเที่ยวเมดิเตอร์เรเนียนเที่ยวแถวนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาหารของสเปนอาหารของกลุ่มประเทศนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับทำให้มีการขโมยอาหารเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทั้งชีสปลาทูน่าโบนิโต้แม้แต่หอยแครงก็เป็นกลุ่มที่ถูกขโมยนะครับผม กลุ่มการค้าสำหรับผู้ผลิตและผู้ค้าปลีกเขาประเมินว่าธุรกิจในสเปนสูญเสียมูลค่ากว่า 1.8 พันล้านยูโรต่อปีเนื่องจากการขโมยสินค้ารวมถึงเรื่องการบริหารต่างๆที่ผิดพลาดนะครับจากกรีซในสเปนจากกรีซจากมาที่สเปนที่เราเห็นว่ามีการขโมยสินค้าต่างๆเกิดขึ้นที่อังกฤษก็มีแบบเดียวกันนะครับห้างอย่าง John Lewis and Partner นะซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่มีสาขาซูเปอร์มาร์เก็ต331 แห่งแล้วก็มีห้างสรรพสินค้า34 แห่งในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็มีการวางมาตรการรับมือต่างๆเช่นกันนะครับเพราะว่าถูกขโมยสินค้าอย่างมากเลย ผู้อำนวยการความปลอดภัยของจอห์นลูอิสเขาบอกว่าการขโมยของในร้านค้าเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทั่วทั้งอุตสาหกรรมเลยสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นก็คือนี่แหละครับค่าครองชีพที่สูงขึ้นมีผู้คนจำนวนมากเข้ามาขโมยของในร้านค้าเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมาก ผู้ค้าปลีก หลายที่นะครับก็ติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีสำหรับการป้องกันต่างๆเช่นอุปกรณ์ล็อกรถเข็นเอาไว้หากไม่ได้มีการชำระจ่ายเงินมีการฝึกอบรมพนักงานหลายร้อยคนมีการอัปเกรดกล้องวงจรปิดรวมถึง มีการแสดงผลมีการแสดงจอข้อมูลต่างๆที่เผยแพร่ออกมาโดยเฉพาะบริเวณจุดที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเนื้อสัตว์นะครับก็เหมือนกับติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเรื่องนอกจากการขโมยแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของอาชญากรรมด้วย มีเรื่องของความรุนแรงและการละเมิดต่อพนักงานเนี่ยเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็คือจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมปี 2566 คือปีที่แล้วเนี่ย มีรายงานว่ามีความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อการกระทำต่อพนักงานก็คือ 1,300 ครั้งต่อวันเลยนะครับเขาบอกตรงนี้เองเนี่ย ทางให้บริษัทค้าปลีกต่างๆเนี่ยครับที่เป็นบริษัทค้าปลีกต่างๆห้างต่างๆบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยกว่า200บริษัทในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ได้รับความเสียหายไปประมาณ 1.8 พันล้านปอนด์นะมีเหตุการณ์รวมกันมากกว่า 45,000 ครั้งต่อวันนะครับ นี่เป็นเรื่องที่เราเอามาเล่าให้ฟังใน Hot Issue วันนี้นะครับ